ต่อไปเราก็มาจุดธูปนะครับ ธูปที่เราเสี่ยงทายไว้ได้แล้ว มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เลขอะไร สาธุขอให้พญาเล็บครุฑ จงช่วยบันดาลโชค จับเลข ให้ได้สามตัวตรงๆด้วยเถิดสาธุ ขอสามตัวตรงๆเลยนะครับ ท่านพญาเล็บครุฑ ขอสามตัวตรงๆเลยครับ